เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น มายคราฟเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับ ใน part ที่ ต่อใน part ที่สามสิบสามครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่สิบสี่นะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้คิดในการทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติของผมแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งจะทำแบบกว้างอยู่นะครับ แล้วก็ทำน้ำลงไหนปุ๊บ มางี้ แล้วก็มันจะเป็นลงรูสองรู แล้วก็ ทำให้น้ำมันไหลลง เอ่อ ลงมาตรงกล่องตรงนี้ แล้วก็เป็นที่เก็บของ ข้างใต้ล่างนี้นะครับผม ไป ผมจะต้องไปเอา เดี๋ยว เอาใยแมงมุมด้วยนะครับ ในการทำเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่แน่ใจ เออ อันนี้ของเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เอาของเก็บไปก่อน ของเต็ม อ่า นี่ก็คือกล่องเก็บ ชุดเกราะนะครับ อยากจะถามว่าผมเก็บเอาไว้ทำไมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ควรจะเก็บเอาไว้เป็นของสะสมนะครับผม อืม ของสะสมฮะ เอาไปสักสามแพ็คก็น่าจะพอนะครับ ไป ผมจะต้องไปเอาหินมาด้วย แล้วก็ ทำไอ้ที่นั่นแหละ เลสโตนอะไรนั่นแหละฮะ แล้วก็โอ้ยแหลกแหลก แล้ววันนี้เออผมจะต้องไปเอาอันนี้ เลสโตนเอามาเท่านี้เลย แล้วก็อะไรไหม เออนี่ เหล็ก ผมต้อง ลงไปเอาหินข้างใต้บ้านฮะ ผมลงไปเอาหินก่อน แป๊บเดียวฮะ นี่ฮะ ก็เป็นทางลงไปเหมืองของผม อืมส่วนตรงนี้นะครับ ก็ผมทำป้ายไปแล้วนะครับ ซอมบี้ทางนี้นะครับผมเนี่ย ตรงไปทางนี้ครับ ฟาร์มสปาวซอมบี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะต้องลงมาเอาหินแป๊บหนึ่ง ก็หินที่ขุดไว้นะครับ เดี๋ยวเอาหินก่อน หินไปไว้สร้าง อืม หิน เอาหินเรียบ อ่ะ แล้วก็หิน ที่ขุดไว้แบบนี้ โอ้ เยอะเลยฮะ ฟาร์มนี้ก็จะต้องได้ประสิทธิภาพแบบ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องทำฟาร์มวัวด้วย แล้วก็ฟาร์มขนแกะ เอาไว้เวลาตกแต่ง บ้านอะไรอย่างนี้นะครับผม อม ของมันเต็มหรือเปล่า ไม่เต็มไป เดี๋ยวเอาอีกก็ได้นะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นก่อน อืม เดี๋ยวผม จะต้องครับ เอ่อ ต้องการไม้อยู่นะฮะ ซึ่งไม้ก็ จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นบ้าน ขึ้นเมือง จึ๊บ อ่า ครับ ตรงนี้เลยกัน แล้วก็ผมต้องการ เดี๋ยวแตกอันนี้ก่อน ชึบ ของเก็บของมันจะเต็ม งั้นผมเอากล่อง อะไรที่มันไม่จำเป็น ถ่านไหม แล้วก็อะไร หินอย่างนี้ อืม ของเต็มฮะ ไปเดี๋ยวผมคราฟนี่ก่อน คราฟธนูนะปะ นี่ไม้สติ๊ก แล้วก็คราฟธนูไม่ใช่เบ็ดนะ อ่านี่ฮะ ธนู สอง สาม สี่ นี่เลย แล้วก็ไหนวะ เนี่ย เราจะคราฟเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ธนูแล้วก็เรดสโตนแล้วก็หินรอบแบบนี้ครับผม แล้วก็คราฟมาปั๊บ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 ให้หมดแบบนี้ แล้วก็แล้วเราก็จะได้มาอย่างนี้นะ อืม ผมต้องคราฟเยอะแน่นอนครับผม แต่มาสติกอยู่ไหน จื๊บคราฟมาครับมา ก็ธนู ก็คราฟ อืม สิบอันละฮะ เดี๋ยวค่อยมาคราฟอีกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปสร้างโครงสร้างกันก่อน อ่า มันอาจจะแลกนิดนึง เดี๋ยวมาดูไอ้เจ้าฟาร์มเหล็กนะฮะ ว่ามันได้เท่าไหร่ละ ว่าได้กี่ โอ้ ได้ฮะ สองแพ็คกับอีกสามสิบเจ็ดก้อนนะครับผม มันก็ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาไอ้ แร่เลยครับผม หรือเว้นแต่หา เพชรหาทอง หาถ่านนะผม ผมขุดตรงนี้ออก เออ ผมลืมเอาดินมา ลืมเอาดินมาอีกแล้ว แล้วก็ท็อต อืม ยังไงดี ผมว่าไปเอาดินก่อนดีกว่าครับ ดินผมเอาเก็บไว้ตรงใกล้ๆตรงนี้แหละ ใกล้ๆตรงนี้ รางรถไฟก็ยังไม่ได้เอาออกเลยครับ เดี๋ยวดิน อ่า ดินฮะ พอดีเก็บไว้มั่วซั่ว ใน part ที่สองถึงสามนั่นแหละฮะ เดี๋ยวเอานี้ออก จุบเอาดินมาใส่น่าจะพอหรือเปล่า ไป ผมเอาดินไปอุดแป๊บนึง ให้พื้นดินมัน พอดี เดี๋ยว กินอาหาร ขออุดดินแป๊บหนึ่ง ไอ้รูนี้ก็เป็นรูของ creeper นะครับ อืม มันก็ชอบมาระเบิดบ้านของ คนอื่นไปทั่ว ชึบๆก็วาง อ๋อ มันจะกดไม่ค่อยได้เลยเมื่อกี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วางแบบนี้ อ่ะบล็อกแหลก อืม เสียงรถฮะ ดูกันคือมันจะวิ่งทำไม ชึบ แล้วก็ เดี๋ยว ขอนี่ก่อน อุดดินแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ชึบ ถ้าอดใจรอไม่ไหวก็แบบ รีคลิปไปเลยได้เลยนะครับผม คือก็ สิบสองหลุมแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนาทีสองสามนาทีฮะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ชึบ แล้วก็อุด ชึบแบบนี้ ปั๊บปั๊บ ชึบ อ่า เดี๋ยว ตรงตรงมาเลยตรงมา ชึบชึบ ชึบ ชึบ ขออิด อุดดิน ไม่ใช่อิด อิดดุน อุดดิน เออ เดี๋ยว part หน้าผมแจก map เลยดีไหม อืม ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็มีคนติดตาม สิบเอ็ด คนอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็พยายามลงคลิปทุกๆวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ คือ ขอเป็นสักวันนึง อ่า อุดเสร็จละ เดี๋ยว ทุบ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 ยาก แล้วก็เราจะวางตรง ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บมางี้ ยาวยาววางยาวๆ เอา อ๋อ นี่มันแหลก มาถึง โอ้ ใกล้จะมืดแล้วฮะ เดี๋ยว ทุบยาก ผมต้องไปเอาทอสมาติดอีก อืม เดี๋ยวนะ ทุบทุบ เดี๋ยวผม เข้าไปนอนก่อน แล้วก็ต้อง ไปเอาอะไร ถังน้ำมาด้วย น่าจะใช้แบบเยอะอยู่นะฮะ ถังน้ำ ในการทำฟาร์มอันนี้ แล้วก็ redstone แล้วก็นอนแป๊บนึง ใช่ไหม อ่า ไหนๆก็ตื่นมาแล้ว ขอฟาร์มไก่หน่อยละกันนะครับ ฟาร์มไก่ แล้วมี seed ไหม seed seed หายไปไหนหมด อ่ะ seed หาย seed หายไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ จะแบบ อ่า สิบสามอัน ไป ขึ้นไปฟาร์มไก่ ตอนนี้ครับ ฟาร์มไก่ก็ ได้เท่านี้ยังไม่ได้ประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยทำแบบมีงบมากก็จะทำแบบ ให้มากๆไปเลยนะครับผม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวอ่าจะตีไก่ ชึบ ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ เฮ้ย อย่าบัง ใช่ไหมครับ อ่า ชึบ อ่า จุบจุบกันหน่อยสิ ก็ ให้อาหารแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไป ไปดีกว่า เออ อื้อหือ ลงอย่างเร็วไวเลยนะครับ เดี๋ยวเรา คราฟนี่ก่อน เอ้ย ผมได้เอาธนูมาไหม ไม่ได้เอามาเนาะ ถ้าธนูผมเอามานี่ก็หายเป็น ที่เรียบร้อย เดี๋ยวครับ แตกไม้ก่อน ครับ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  มีอะไรใส่ไปให้หมด ทำสักประมาณสองด้านเลยนะครับ อืม ยังไม่พอ ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา มา เอามา มีอะไรต้อง ใส่ไปให้หมด สโตน ชึบ มันเตลิดนั่นไง ชึบชึบชึบ แล้วก็ถือมาแบบนี้ แล้วก็ข้ามมาอีก แล้วก็ทำแบบนี้อีก ไป พอหรือยัง ตอนนี้ ไป งั้นจะ อืม เดี๋ยวค่อยขึ้นเอามา มาเอาถังน้ำ เดี๋ยวตอนนี้ต้องทำทีละขั้นก่อน <coughs> ขอไปฮะ อืม เดี๋ยว ทำไปทีละขั้นก่อน ที่เก็บของในตัวมันน้อย ใช่ไหมครับ แมปกระโดดมา เออ ผมลืมเอาทอสอีกละ มันเป็นอะไรกับทอสวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาก็ได้นะครับ อีกสักนิดนึง นิดนึง ปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย โอ้ มันไกลบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย อืม เดี๋ยว ตืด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 ทุบทุบทุบแป๊บนึง ก็ วางท็อต ทำตรงนี้ประมาณ หนึ่งอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตรงนี้ใช่ไหม ห้าตรงนี้ เออ ห้าตรงนี้ ทุบตรงนี้ ไป ตรงนี้ ทุบตรงนี้เลย เออ ผมมี อืม ผมมีพวกก็ไม่เอามาขุด ใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บ อ่าแล้วก็ขุดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวทำเป็น สองนี่เลย ความกว้างสองบล็อก ของในการไอเทมโหลดลง แล้วก็โหลดลงไหลมาตรงนี้แล้วก็ สู่กับ กล่องเก็บของตรงนี้มันอาจจะแบบรกรุงรังหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนับ หนึ่งสองโอ้ย แต่หนึ่งสองสามสี่ ห้าตรงนี้ปุ๊บอ้าว ปุ๊บวางวาง เฮ้ยผมคราฟมาเกินหรือเปล่าวะ ไม่น่าเกินหรอกมั้ง หอยพอดีหอยพอดี ก็ทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้อ้าว สรุปว่าเตลิดมาสองอัน ทุบทุบบอก เดี๋ยวแล้วเราก็ ทุบหญ้าเอาก่อน ทุบหญ้า อืมทุบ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  ทุบอ่ะ อืมเดี๋ยวผมจะต้องไปเอาอะไรวะ อืมเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไร ครับไม้ก่อน อืมทุบครับ ทุบครับมาวางตรง เอออย่าทุบ ครับอะไรวะ เขาเรียกว่า ครับ ถัง ไปต่อตักน้ำมัน เออสเกลใจเย็นนะพี่ ชึบไป แล้วเราจะลองไปวางน้ำดูนะครับว่ามันพอดีหรือเปล่า จึ๊บน่าจะทำเป็นชั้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 นไปตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยววาง อีกถัง ก็วาง อ่ามันมาสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำยังไงต่อดี ไงยังไงดี ทำยังไงดีวะ ทำยังไงเดี๋ยว โอ้ครับเป็นอย่างนี้เลย มันสวยดีครับ เสียงดังดี เดี๋ยวครับครับให้หมด ยังไม่หมดดีกว่าไป ส่วนตรงเอ้ย ส่วนตรงนี้ก็ติดอย่างนี้เลย มาแบบนี้ ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า ถ้ามันขอบไว้แล้วน้ำก็ลงมาตรงนี้ เฮ้ย สองสามสี่ อืม ยังไงดีวะเนี่ย คือตอนนี้รู้สึกงงไปละ และการอันมั่วซั่วเหลือเกิน ปั๊บ เดี๋ยวลองดู ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวทำปุ่ม ปุ่มมันอยู่ตรงนี้ ไป ใช่ไหม อ้าว จะกดเข้าดูทำไม อ่า ตอนนี้ก็ มันพอดีนะครับผม มันไม่ได้พอดี มันแบบ ไหลมาอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็จะไหลมาอย่างนี้ อ่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะ อ้าว เดี๋ยวผมจะเอาออกมาทำไม ไป เดี๋ยวผม ทำถังน้ำดีไหมเนี่ย ถังน้ำอยู่ใส เดี๋ยว ขออุดตรงนี้ก่อน ตืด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  แล้วก็อุดอย่างนี้เลย ทำไมที่ไอ้อุดไว้ อืม ตึ๊ดตึ๊ด อ้าว ตะเลิดตะเลิด ปั๊บ ยับยับ อืม เดี๋ยว ฟาร์มนี้จะต้องเสร็จ สักสอง part หรือไม่ก็สาม จึบจึบ อ่ะ เดี๋ยวเราคิดทำยังไงต่อ ยังไงต่อดีวะ ยังไงต่อดี เดี๋ยวน้ำออกมาก่อน หรือว่าจะเอาเป็นสองชั้นดีไหม ไม่ดี ยังไงดี เดี๋ยว ตรงนี้เนาะ ครับ นี้เอาน้ำใส่ก่อน คือทดลองก่อน ทดลอง เอา วางตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้ ชึบ ชึบ อ่ะ ก็กดปุ่ม ปั๊บ แล้วก็ลง เฮ้ย น้ำมันไม่ลงไปตรงนี้หมด อืม ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลอง ทางน้ำอีกอันหนึ่ง ลองไปตักมาใส่อีกสักอันหนึ่ง ใช่ไหม หรือว่าจะลองใส่หมดทุกอันเลย หรือเปล่า เดี๋ยวใส่เอา ผมกดย่อยอีก แล้วก็ครับปุ่มมาอีกปุ่มหนึ่ง ปึ๊บ อ่า จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู จึ๊บ อ่า นี่ครับ มันคง มันคงน่าจะไหลไปตรงนั้นหมดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลอง มาทดลองกัน จึบ เอาถังน้ำออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวสับสน ไป เดี๋ยวผมจะต้องไปคราฟถังน้ำมา ค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวนี้ผมมีกล่องไหมไม่มี ตื้อตื้อขับมาครับมา เลยโอ้โห เหล็กเหลืออยู่แค่นี้ ไปเดี๋ยว ไปตักน้ำมา แล้วมาใส่ ปับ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 อ๋อของเต็ม เฮ้ย ของเต็ม สวยแล้วฮะเอาอะไรทิ้ง เอาซีดทิ้ง ซีดแล้วก็เอ่อ ปุ่ม แล้วก็ของหมดยัง อ่าหมดหมดละหมดละ จะข้ามอีกแล้วฮะ โอ้ข้ามมืดข้ามมืดไม่รู้จะข้ามมืดอะไรนักหนา เดี๋ยวเอาถังน้ำใส่ก่อน ถังน้ำใส่ก่อน อย่าเพิ่งมีอะไรมาบึ้มนะ อย่าเพิ่งมี เดี๋ยว ขอใส่แป๊บหนึ่ง เสือเพ่นไปแล้วฮะ ก่อนที่จะมี ตัวอะไรเกิด เดี๋ยวต้องจะไปเอา ต้องไปเอาเหล็กเพิ่ม อืม กินอาหารก่อน เดี๋ยวขอนอนแป๊บนึง ปั๊บอ่า ผมต้องคราฟอะไรวะถังน้ำ เหล็กเอาจากตรงนี้เลยแล้วกัน นี่สิบสองบล็อก เอาคราฟไงวะ นี่แตกมาแบบนี้ แล้วก็คราฟถังน้ำมาแบบนี้ เดี๋ยวผม เอายาหิวเก็บไว้ก่อนมันไม่จำเป็น แล้วก็เดี๋ยวไป ไม่เดี๋ยวแล้วไปเลย ตักน้ำตรงนี้แล้วกัน จึบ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 หน้าไงของเต็มอีกแล้ว มันเต็มบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวโยนทิ้ง ปั๊บแบบนี้ ไป ของเต็มก็โยนทิ้ง โยนทิ้งโยนทิ้งโอ้ สเกลสเกล เจ้านี่อยู่นานเหลือเกินไป เดี๋ยวเราจะต้อง ทำยังไงต่อกันดีวะ วางน้ำ เออใช่ วางน้ำ วางน้ำ ใช่ครับ อันนี้มีแล้ว นี่ก็มีแล้ว อันนี้ยังไม่มีแล้ว แล้วก็ใส่ นี่ก็ยังไม่มี ก็ยังไม่มี ก็ยังไม่มี ก็ใส่ไป แล้วก็ใส่ไปอีก แล้วก็ใส่ไปอีก เหลือเท่าไหร่ หนึ่งสองสาม เออ สามอัน ผมมีเหล็กอยู่เท่านี้ เดี๋ยวครับอีกสอง หนึ่งสอง ไป ไปทำถังน้ำ ไม่ใช่ทำถังน้ำ ตักน้ำ เออ ทางทำน้ำอะไร ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ไป อืม เหลืออีกสามอันใช่ไหม ดูนี่ ตรงนี้มันวาง อ่ะ เสร็จละ นี่ก็ยังใส่ไป แล้วก็ใส่ไปอีก ไปเดี๋ยว ผมมีเลสโตน ปึ๊บ ไม่ต้องทำวงจรอะไรให้ยุ่งยาก เดี๋ยววาง นี่ตะเลิดตะเลิด ตืด วาง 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 มีหน้าที่วางเลสโตน จึ๊บจึ๊บ อ่า มันต้องใช้ redstone comparator หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองไปดู ไม่ใช่ไปดู ไป craft redstone comparator มันต้องใช้เพราะจำเป็น ไป โอ้ย เอาตะเลิดตะเลิด แล้วก็เราขุดไว้มาอันนึง เฮ้ย มันต้องใช้ด้วยอะไรวะ ไม่ใช้ ผม แล้วผมจะขึ้นมาทำเฮ็ดอิหยัง ชึบ แล้วก็ ครับ เลสโตน หนึ่ง สอง อ่า ได้ละฮะ เรียกว่าอะไรวะ อ่า อันนี้แหละ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไป เดี๋ยวเราจะต้อง โอ้ย สเกล สเกล อย่ายิง ปึ๊บ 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 ดูมา มาดู จึ๊บ ทุบ ตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ redstone comparator ไป แล้วก็ ผมมีปุ่มไหม ไม่มี เดี๋ยวครับก่อน ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ ติดปุ๊บ อ้าว ยังไม่ได้กด ปุ๊บ อ๋อ อ้าว น้ำแหลก อืม น้ำมันลงมาตรงนี้ และผมจะทำยังไง เออ เดี๋ยวลอง ลองครับ ไม่ใช่ครับ ครับแหละ ไป เดี๋ยวลองไปตักน้ำดู ตักน้ำดูก่อน ลองสักสองถัง ลองใส่สักสองถังว่า น้ำมันจะไหลแล้วมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันจะพุ่งไปตรงนี้หรือเปล่า อ่า ลองดูฮะ ถ้าได้ก็ ฟาร์มนี้ก็ น่าจะรุ่ล่วงครับ รุ่ล่วงล่วงรู้ นะวะ redstone ชึบ แล้วก็ ตัดอย่างนี้ นะวะเนี่ย แล้วก็ ปั๊บ ได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหม อ่านไงฮะ ไม่ได้นะครับผม อืม ถ้างั้นเอาตรงนี้เป็น เป็นอะไรวะ เป็นไอ้ เอาน้ำค้าง เอามาได้ไง เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวไอ้ตรงที่รองพื้นเอาเป็น เอาเป็นไอ้นั่นเลยแล้วกันนะครับ เอาเขาเรียกว่าอะไร dropper นะครับผม dropper มาลองแล้วก็เอาทำลายใส่ เอาต่อเข้าเข้ากล่อง ต่อเข่าเข่าฮะ ต่อเข่า อ่ะ เดี๋ยวสำหรับ part นี้ฮะ เดี๋ยวผมก็ จะมาต่อใน part ที่สิบสี่ เอ่อ มาเจอกันใน part ที่สิบสี่เลยนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นฟาร์มเก่าที่ได้นะครับ เอ้ย ฟาร์มใหม่ ฟาร์มเก่าอะไร เออ ใช่ ฟาร์มใหม่ ฟาร์มใหม่ ฟาร์มเก่าอะไร เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม กดแบบนี้แหละ เอา เอา ลาก ลาก สวัสดีครับ